สวัสดีครับคลิปนี้คลิปพิเศษครับสำหรับท่านที่เกิดวันพฤหัสบดี ดูด้วยตนเอง นะครับดวงประจำปี 2567 ประกอบคำทำนายดวงชะตาราศีประจำปี คือเวลาทายดวงราศีประจำปีเนี่ย มันต้องละเอียด ดีร้ายต้องเอามาชั่งน้ำหนัก ฉะนั้นทายแต่ดวงดาวเนี่ยโคจรไปเนี่ย มันก็ถูก 60-70% แต่ มันต้องดูว่าวันเกิด ปีนี้ทักษาจรดีร้ายเป็นอย่างไรซึ่งมันจะพลิกคำทำนายเลย โดยเฉพาะคนวันพฤหัสเนี่ยดาวพฤหัสเนี่ยตัวดีเลย เพราะดาวพฤหัส คือดาวไฮไลท์ประจำปี เขาเรียกว่าดาวประจำปี ไฉซิงเอียะเนี่ยเทพเจ้าแห่งโชคลาภเนี่ยก็คือดาวพฤหัสนี่แหละ ที่เดินทางปีละ1 ครั้ง ฉะนั้นสำคัญครับ ดีเป็นร้ายร้ายเป็นดีต้องดูให้ดี แต่ว่าจะเอามาพูดในคลิปแต่ละราศีเนี่ยมันจะงงมันจะต้องไม่เข้าใจแล้วก็ต้องถามอีกแล้วของฉันล่ะมันเกี่ยวไหมของฉันมันดีไหมอะไรลักษณะแบบนี้ผมเลยทำคลิปนี้มาดูให้ด้วยตนเองเลยจะสอนการนับ ดาวดีดาวร้ายประจำปีตามอายุของแต่ละท่าน ซึ่งจะพยายามให้ครอบคลุมอธิบายให้เข้าใจง่ายมากที่สุด ไปช้าๆ เหมือนคลิปการสอนเลยนะครับ มาดูกัน ก่อนอื่นกราบขอบคุณทุกท่านที่ช่วยกดแชร์กดไลค์กด Subscribe อย่าลืมใส่กระดิ่งให้ด้วยจะเป็นพระคุณอย่างสูง วันเกิดเนี่ย ต้องเข้าใจคำว่าวันเกิดก่อน วันเกิดเนี่ยเราจะนับแบบสองอย่างคือนับแบบทางราชการ กับนับแบบโหราศาสตร์ นับแบบทางราชการก็คือตั้งแต่ เที่ยงคืน1 นาทีไปจนถึงเที่ยงคืนของอีกวันหนึ่ง นี่คือเวลาแบบราชการสากล วันพุธ เวลาไล่มาเรื่อยๆจนถึงเที่ยงคืนเขาจบวันพุธกันตรงนี้ พอเที่ยงคืน1 นาที แบบราชการ นับถอยหลัง5 4 3 2 1ปุ๊บเที่ยงคืนปั๊บเที่ยงคืน1 นาที ท่านคือคน เกิดวันพฤหัส และกว่าจะไปวันศุกร์ก็คือต้องเที่ยงคืนของอีกวันหนึ่งถึงจะเป็นวันศุกร์ นี่แบบราชการคือทั่วไปในสูติบัตรท่านใครที่เกิดหลังเที่ยงคืน ก็จะเป็นวันใหม่แล้วจะเป็นวันของวันรุ่งเช้าแล้ว แต่ในทางโหราศาสตร์มันต้องเช้าครับ อาทิตย์ขึ้นจริงด้วยนะ ซึ่งตรงนี้จะขออนุญาตไม่พูดถึงว่าใครผิดใครถูก เพราะบางท่านโหราจารย์บางท่านก็จะใช้6 โมงตรง 6 นาฬิกาตรง เปลี่ยนวันใหม่ แต่ของผมจะใช้ พระอาทิตย์ขึ้นจริง เคยดูเคยฟังไหมวิทยุแห่งประเทศไทยอ่ะ วันนี้ พระอาทิตย์ขึ้นที่ผาสลักใดอำเภอโขงเจียมจังหวัดอุบลราชธานีเวลา 6:24 น.นี่ เวลานี้แหละถึงจะเปลี่ยนวัน อย่างเวลาพระบิณฑบาตเนี่ย พุทธบัญญัติเนี่ยยังบอกเลยว่าเป็นไงต้องเห็นใบไม้เป็นสีเขียว ต้องเห็นเส้นลายมือตัวเอง นั่นแหละคือวันใหม่ พระ สงฆ์ภิกษุออกบิณฑบาตได้หากินได้ ทำกิจของสงฆ์ได้ เขานับที่แสงครับ เขานับที่แสง แต่เดี๋ยวนี้ ในกุฏิก็มีหลอดไฟแล้วนะ บางคนเปิดไฟปุ๊บอ๋อฉันเห็นเส้นลายมือแล้วไปแล้วตี 5พวกบิณฑบาตกันแล้ว นะอันนี้ต้องเอาจริงๆก็คือแสงขึ้นน่ะ แต่จะให้เวลาเป๊ะๆท่านต้องไป search ดูวันที่ท่านเกิดเนี่ย ใน Google มีอ่ะกรมอุทกศาสตร์ทหารเรือ กรมอุตุนิยมวิทยา หรืออะไรก็ตามหน่วยงานทั้งไหนพิมพ์ไปว่าพระอาทิตย์ขึ้นวันที่พิมพ์วันเกิดเข้าไปเลยวันที่เท่านั้นเดือนนั้นพศนั้นพระอาทิตย์ขึ้นกี่โมง เขาจะมี นะหรือตามเว็บไซต์ดูดวงโหราศาสตร์ทั่วไปเนี่ย มี ไปดูที่ปฏิทิน100 ปี นะครับ ก็จะรู้เลย นะ ฉะนั้นในทางโหราศาสตร์เนี่ยพระอาทิตย์ต้องขึ้นก่อนท่านถึงจะเป็นคนวันพฤหัสคนที่เกิดเช้าจนถึงเที่ยงคืนเนี่ยไม่มีปัญหามันจะตรงกันทั้งสองแบบ อย่างผมเนี่ยเกิด กลางวันเลยนะกลางวันเลย พระอาทิตย์ตรงหัวเลยเนี่ยไม่มีปัญหา แต่ท่านที่มีปัญหาคือหนึ่งเกิดหลังเที่ยงคืนเนี่ยมันจะไปสับสนกับแบบแรก เห็นไหม เกิดหลังเที่ยงคืนเนี่ย โอ้มันเป็นวันพฤหัสแล้วนะ แต่จริงๆแล้วเป็นยังไงยังถือว่าเป็นพุธอยู่ มันต้องเช้าครับเนี่ยมันต้องเช้ามันถึงจะเป็นวันพฤหัส เข้าใจนะตรงนี้เข้าใจนะจะได้ไปต่อนะ เนี่ย พอพระอาทิตย์ขึ้นจริงอ่ะแสงของวันพฤหัสมาปุ๊บท่านเป็นคนวันพฤหัสไม่มีปัญหายาวไปจนถึงตีห้า 6 โมงก็แล้วแต่เพราะพระอาทิตย์บางทีก็ไม่ได้ขึ้น6 โมงตรงไงพระอาทิตย์บางทีก็ขึ้น7 โมงยังมีเลยหน้าหนาวอ่ะ7 โมง 3 นาที7 โมง 4 นาทียังเคยมีนะครับ จนกว่าพระอาทิตย์อีกวันหนึ่งจะขึ้นนั่นแหละมันถึงจะไปวันศุกร์ แต่เนี่ย 0.01 กลางวันเป็นวันพุธ ตกกลางคืนมา ผ่านเที่ยงคืนเขานับเป็นวันพฤหัสแล้ว แล้วก็24 นาฬิกาของอีกวันนึงจะเป็นวันศุกร์แต่ของโหราศาสตร์คือพระอาทิตย์ขึ้นก่อนถึงจะเป็นวันพฤหัส ฉะนั้นใครเกิดก่อนพระอาทิตย์ขึ้นก็ยังเป็นวันพุธอยู่นะ เข้าใจไหม พระอาทิตย์ขึ้นจริงก็วันพฤหัสปั๊บเนี่ยก็อยู่ไปเลยจนกระทั่ง พระอาทิตย์ขึ้นอีกวันหนึ่งจะถึงเป็นวันศุกร์เนี่ยทำสีไว้เพื่อให้ ไม่งงเข้าใจง่ายเนาะ แต่อันนี้เราจะไม่พูดถึงวันพุธเลยนะเดี๋ยวจะงงเข้าไปอีกนะเอาเป็นว่าพระอาทิตย์ขึ้นจริง ถ้าจะมาดูดวงฉันเกิดวันพฤหัสจริงไหมพระอาทิตย์ขึ้นยัง ถ้าพระอาทิตย์ขึ้น วันนั้นเป็นวันพฤหัสเนี่ยใช่ แล้วพระอาทิตย์ของอีกวันหนึ่งขึ้นหรือยังถ้าพระอาทิตย์ขึ้นอีกวันรุ่งเช้าเป็นวันศุกร์ ถ้ายังพระอาทิตย์ยังไม่ขึ้นวันศุกร์พระอาทิตย์ยังไม่ขึ้นก็ยังเป็นคนวันพฤหัส แบบโหราศาสตร์นะงั้นเวลาดูดวงฉันเกิดวันพฤหัสอะไรลักษณะต่างๆอย่างเงี้ย ดูแบบนี้ ขั้นตอนนี้ผ่านนะ ผ่านถือว่าเป็นคนวันพฤหัสกันหมดแล้วนะเข้าใจนะหรือบอกอ้าวของฉันไม่ใช่ ย้อนไป นะวันอาทิตย์ถึงวันพุธลงคลิปไปแล้วนะครับย้อนไปดูได้ ถัดมา วิธีหาอายุย่างเพื่อหาดาวดีดาวร้าย ตั้งพ.ศ. 2567 ครับ ลบด้วยพ.ศ. เกิดของท่าน นะลบด้วยพ.ศ. เกิดของท่าน ได้เลขเท่ากับอายุย่าง เพราะทุกคนยังไม่ผ่านปี 2567 ยังเป็นอายุย่างอยู่ ยกเว้น ท่านที่เกิดหลังวันนี้วันนี้วันที่ 11 ใช่ไหม11 ธันวานะท่านที่เกิดวันที่ 12 ธันวาถึงวันที่ 31 ธันวาเนี่ย ท่านต้องบวกไปอีก1เพราะมันยังไม่เข้าปี 2567 มันต้องบวกไปอีก1 ส่วนท่านที่ผ่านวันเกิดมาแล้วเนี่ย Happy Birthday ไปแล้วเนี่ย ลบแล้วได้เลขอายุย่างเลย หรือที่เรียกว่าอายุโหร ซึ่งมันจะไม่ตรงกับอายุราชการนะอายุราชการเขาจะนับอายุเต็มเขาจะนับล่วงหน้า แต่อายุโหรเนี่ยเขาเรียกนับอายุย่าง เพราะว่าคนเราเนี่ย อายุ45เนี่ย เราจะอายุ45เพียงวันเดียวเท่านั้นคือวันที่เราเกิดครบรอบวันเกิดเรา พอผ่านวันเกิดนี้ไป ก็เป็น45ปี0เดือน1วัน คือ1วันก็คือข้ามไปแล้วไงพ้นวันเกิดไปแล้วอายุมันเลยไปแล้ว เขาถึงนับอายุย่าง ฉะนั้นเวลาดูดวงดูอะไรอย่างเงี้ยเขาจะดูที่อายุย่าง ตกกาลกินีตกอะไรตก เนี่ยเขานับที่อายุย่างฉะนั้นวิธีการหาคือ2567ลบพ.ศ.เกิดจะได้อายุย่างตรงตัว ถ้าผ่านวันเกิดมาแล้วถ้ายังไม่ถึงวันเกิดซึ่งเหลืออีกไม่กี่วันเนี่ย12ธันวาถึง31ธันวาใครเกิดในช่วงนี้บวกไปอีก1นะครับ ได้แล้วนะ ลบยัง2567ลบพ.ศ.เกิดได้เท่าไหร่ จำไว้นะ มันคือมันดูไม่ได้ทุกคนนะนี้ต้องขออนุญาตมันต้องเป็นไปมันดูในภาพรวมผมจะ ดูวิธีนับให้ คนที่เกิดวันพฤหัส ภูมิพฤหัสก็จะเป็นบริวารครับ ราหูเป็นอายุศุกร์เป็นเดชเสาร์อาทิตย์เป็นสีจันทร์เป็นมูละ อังคารเป็นอุสาหะ พุธเป็นมนตรีเสาร์เป็นกาลกินี ความหมายบริวารก็สิ่งรอบตัว คนรอบข้างรวมทั้งตัวเองด้วยอะไรที่อยู่ใกล้ๆตัวเนี่ย อายุก็คือการดำรงชีวิตสุขภาพ เดชอำนาจบารมีสีความเจริญก้าวหน้า ออร่า มูลละทรัพย์สินเพิ่มพูน การสะสม เงินนี่แหละ ฉะนั้น คนเกิดวันพฤหัสอยากรวยก็สีเหลืองครับสีขาวครับ อุตสาหะอังคารขยันขันแข็ง มนตรีกับพุธอยากได้ตำแหน่งดีตำแหน่งใหญ่โต ก็ไปอยู่ก็มีสีเขียวไว้หรือองค์กรที่ เป็นสีเขียว <laughs> ทำงานธนาคารก็สีเขียวจะได้ตำแหน่งดี อยู่กระทรวงอะไร กระทรวงเกษตรเนี่ยสีเขียวอ่ะดี นะมหาลัยก็ศิลปากรมหาลัยเกษตรอย่างเงี้ยนะสีเขียวเนี่ยดี ม่วงดำกาลกินีครับไม่ดี อันนี้คือพื้นดวงเดิม ทีเนี้ยเราจะมานับอายุกัน นับหนึ่ง อายุเท่าไหร่ได้แล้วนะอายุย่างนะปี 2567 นะได้เท่าแล้วนะ เมื่อได้แล้วนับตามนะ1นับที่ภูมิบริวารเลยครับพฤหัส1 2 3 4นะครับถึงภูมิอาทิตย์ไม่ว่าเกิดวันใดก็ตามลงตากลางครับ5ครับ แล้วขึ้นครับ6ครับ ไม่ใช่ว่า1แล้วไป2ไม่ใช่ว่านี่แล้วไปเลยนะเอาใหม่1 2 3 4 5 6 7 8ตามลูกศรเลยนะ9 10พออายุ10ขวบกลับมาภูมิเดิม ทีนี้เห็นแล้วนะอันนี้คือวิธีนับแบบ ไปทีละปีเลย11 12 13 14 15 16 17 18 19 20สังเกตอะไรไหม10 20เมื่ออายุท่านเข้าสู่เลข2หลัก คืออายุ11ปีขึ้นไปเนี่ย สามารถนับ แบบลัดได้ ก็คือหลักหน่วยแล้วหลัก10ไอ้หลัก10แล้วหลักหน่วย สมมุติอายุ47สมมุติ47 10 20 30 40 40แล้วหลักหน่วยหลัก10หมดแล้วนะต่อไปหลักหน่วย41 42 43 44 45 46 47ก็จะมาตกภูมินี้ พอตกภูมินี้ปุ๊บเราก็ดูแล้วตกภูมิราหู ตกภูมิอายุก็เกี่ยวกับการดำเนินชีวิตสุขภาพโอเค แต่ดาวพฤหัสจะเป็นกาลกินีจร ซึ่งเราจะดูดาวต่างๆที่สำคัญเนี่ย ว่าเป็นกาลกินีจรไหม เนี่ยดูตรงนี้ นะครับตกภูมิไหนถอยหลังไปหนึ่งภูมิภูมินั้นจะเป็นกาลกินีจรเห็นไหม คนเกิดวันพฤหัส ถอยไปหนึ่งก็คือกาลกินี ดาวเสาร์อันนี้คือกาลกินีเดิม แต่กาลกินีจรก็คือนับไปดิอยู่ภูมิไหนอยู่ตกภูมิไหนอย่างเมื่อกี้ตัวอย่างเราตกภูมิเนี้ยฉะนั้นดาวพฤหัสดาวประจำตัวเลยเป็นกาลกินีจร เมื่อดาวพฤหัสเป็นกาลกินีจรปุ๊บมันมีผลต่อคำทำนายเลย12ราศีเช่นชาวลัคนาราศีเมษราศีพฤษภราศีสิงห์3ราศีเนี้ย พฤหัสเดินดีในดวงชะตามากเลย เข้าเรือนตัวเองเรือนการเงินเรือนการงานเรือนทุกอย่างดี แต่พอพฤหัสเป็นกาลกินีจรปุ๊บ ไอ้ที่ว่าดีดีดี พลิกเลยครับคดีพลิกเลย กลายเป็นปีที่จะต้องระมัดระวัง อย่าทำผิดกฎหมาย อย่าทำอะไรส่งเดช ตัวเลขตัวอักษรบัญชีสัญญา ภาษี ต้องระมัดระวังเมษพฤษภสิงห์ ถ้าพฤหัสเป็นกาลกินี ก็คนอายุเท่าไหร่บ้างล่ะ11อันนี้ก็มีผลเรื่องการเรียนถูกไหมอายุน้องๆหนูๆ11 19 20 11แล้วก็20นะ20แล้วเมื่อกี้เท่าไหร่ของเรา47ใช่ไหม47เนี่ยฉันจะสอนวิธีรับอีกแบบหนึ่ง อายุ47นะเรานับแบบหลัก10แล้วไปหลักหน่วยใช่ไหมคราวนี้จะสอนวิธีนับแบบที่ง่ายที่สุด เอาอายุเลข2หลักรวมกันให้เหลือเลขตัวเดียว อย่างเช่นตัวอย่างคือ47 4บวก7เป็นเท่าไหร่11 11เป็นเลขตัวเดียวยัง11เอา1บวก1เท่ากับ2พอ1บวก1เท่ากับ2แล้วก็นับสิ1 2เห็นไหมมันตกภูมิเดียวกันเอาใหม่ อีกตัวอย่างหนึ่ง อายุ52อายุ52นับแบบ หลัก10หลักหน่วยก่อนนะ10 20 30 40 50 1 2ตกภูมินี้นะจำไว้นะ52ตกภูมินี้นะ พอตกภูมินี้ปุ๊บเราก็ดู ภูมิข้างหลังพระจันทร์ก็จะเป็นกาลกินี พระจันทร์เป็นกาลกินีก็ไม่เท่าไหร่นะมันไม่เกี่ยวกับคาดราศี ทีนี้เรามาลองบวกกัน52ใช่ไหม5บวก2เป็น7นับซิ1 2 3 4 5 6 7ตรงไหม ตรง ฉะนั้นนับวิธีหลังง่ายที่สุด รอบเดียวไง เอาอายุ2หลักบวกกันให้เหลือเลขตัวเดียว แล้วก็นับไปเลยนับง่ายๆเลย1 1ที่ตัวเอง1 2 3 4ลงตากลาง5 6 7จะเท่าไหร่ก็นับไป ทีนี้ก็อย่างที่บอก ให้ดูดาวกาลกินีของปีนั้นนะจะเป็นปีที่เราต้องคอยดูแก้ปัญหา สำหรับ 12 ราศีเนี่ย เพราะว่าปีนี้เป็นปีที่เกิดเขาเรียกว่าดาวคาดราศีขึ้น ครบ ทั้ง3คาด ครบทั้ง3คาด นั่นก็คือดาวพฤหัสดาวเสาร์แล้วก็อังคาร ดาวพฤหัสเนี่ย เข้าคาดตั้งแต่ 19 เมษายนที่ผ่านมาแล้วปี 66 หลังย้าย 30 เมษายนปี 67 ก็ยังเป็นคาดอยู่เพราะอยู่ในราศีพฤษภ เขาเรียกว่าคาดปัสสาวะราศี ราศีสัตว์ใหญ่เมษพฤษภสิงห์ ดาวถ้าท่านตกภูมิราหู ตกภูมิราหูอายุเท่าไหร่กันล่ะ นับไปแล้วล่ะลองนับดูนะ เนี่ยพฤหัสจะเป็นกาลกินีจร และถ้าท่านเป็นคนลัคนาราศีเมษราศีสิงห์ราศีพฤษภ ระมัดระวังครับ กฎหมาย ตัวเลขตัวอักษรหนังสือสัญญาระเบียบภาษีเงินทอง ระมัดระวังให้ดี เนี่ยราศีพฤษภเนี่ยโอ้โหดาวพฤหัสทับลัคนาโอ้โหรวยเป็นล้าน รวยเป็นล้าน <laughs> มันมีทั้งข้อดีข้อเสียไงถ้าใช่ไหมแต่ทีนี้ผมจะไปอธิบายในคลิปนั้น มันจะเสียเวลา ผมเลยต้องทำคลิปแยกออกมาให้ท่านลองนับดูตัวเองดูด้วยตนเองก่อน ถึงแม้ว่าจะไม่ใช่ดาวพฤหัสก็ไปดูที่ว่าดาวอะไรเราก็ระวังดาวพวกนั้น เข้าใจไหมเวลาดูคลิปรายปี ดูคลิปรายเดือน มันจะได้ง่ายขึ้น มันจะได้เข้าใจบอกอาจารย์บอกโอ้ทายดีดีเฮ้ยแต่ของเรามันเป็นกาลกินีอ่ะอันนี้มันก็ต้องคัดกรองด้วยตัวเองถูกไหม ถ้าพฤหัสเป็นกาลกินี เมษพฤษภสิงห์อันนี้ต้องระมัดระวังนะกฎหมาย ถ้าเป็น กรกฎ มังกรมีน ถ้าดาวอังคารเป็นกาลกินีถ้าตกภูมิพุธ ตกภูมิพุธเนี่ยอังคารจะเป็นกาลกินี1 2 3 4 5 6 7 8รวมกันแล้วได้เลข8อ่ะ เช่น17 26 35 44 53รวมกันแล้วได้เลข8เลยนะโอ้นี่ต้องระมัดระวังเลย อังคารเป็นกาลกินีกรกฎนะ มังกรนะมีนนะ5 กุมภาเนี่ยดาวอังคารจะโคจรเข้าสู่ราศีมังกรเป็นมหาอุด แหมดีเลยอ่ะ นะคนลัคนาราศีมังกรโอ้โหดาวอังคารโคจรเข้าเป็น มหาอุดในดวงชะตาดาวอังคารเป็นดาวเจ้าเรือนลาภะดาวอังคารเป็นดาวเจ้าเรือนพันธุทั้งหลักทรัพย์ทั้งโชคลาภมาถึงตัวเป็นมหาอุดยิ่งใหญ่ รวยเป็นล้านอีกแล้วนะหมอดูก็จะทายว่าดูรวยเป็นล้านรับเงินล้าน เศรษฐีพันล้าน ระวังอุบัติเหตุครับ ไอสิ่งที่เป็นโชคลาภมาไหมมามีโอกาส ออกรถใหม่บ้านใหม่ ทำประกันเผื่อไว้ด้วยนะจ๊ะ ทั้งประกันรถประกันชีวิตประกันอุบัติเหตุ ไอ้ดีก็ส่วนดีครับส่วนร้ายเราก็ต้องบอกกัน ไม่ใช่บอกว่าดีดีรวยรวย เดี๋ยวก็ประมาท แล้วก็ทำอะไรที่มัน ปีนี้ อาจารย์ทายว่าจะต้องรวย100 ล้าน ฉะนั้นฉันจะทำทุกอย่างอย่างเต็มที่ จะถูกจะผิดฉันจะทำเพราะฉันอยากได้เงิน ก็เจ๊งดีครับ ไปทำนายแบบนั้นก็เจ๊งดีครับ ฉะนั้น ดีส่วนดีเสียส่วนเสียต้องเอามาชั่งน้ำหนักกัน แต่ว่าในคลิป12ราศีเนี่ยมันจะมาแยกย่อยยิบย่อยในแต่ละบุคคลไม่ได้เลยต้องแยกมาให้ท่านนับดู อ่ะดูคลิปแล้วทำกันบ้านด้วยนะ ไปนับอายุตัวเองเท่าไหร่ตกภูมิอะไร ราศีอะไร เวลาราศีคลิปราศีดวงชะตาปี67ลงเนี่ย นับมาแล้ว อ๋อฉันปลอดภัยแสดงว่าฉันรวยแน่นอน นี้ก็ค่อยว่ากัน คนที่ตกภูมิบริวารดาวเสาร์เป็นกาลกินีจรเป็นทั้งกาลกินีเดิมและเป็นทั้งกาลกินีจรนี่นะโอ้โห สำหรับท่านราศีมิถุนราศีกันย์ราศีตุลราศีธนูราศีกุม5ราศี อันนี้ต้องระวังครับ ต้องระวัง ดาวเสาร์จะเป็นดาวกาลกินีแล้วก็เป็นดาวคาด จะอึดอัดคับข้องทุกหนัก เนี่ยอย่างชาวลัคนาราศีกุมเนี่ย ถ้าดาวเสาร์เนี่ยเป็นองค์เกณฑ์โอ้โหทับลัคนาดีๆผมก็ต้องทายดีตามหลักการตามหลักดวงดาวตามหลักการโคจรของราศี แต่ถ้าเกิดวันเกิดเนี่ยมันไม่เป็นใจอ่ะดาวเสาร์มันเป็นกาลกินีในปี 2567 เนี่ย มันจะเครียด ภาระหนักซึมเศร้า ทำอะไรแล้วไม่เป็นดังหวังแล้วมันจะเกิดภาวะอะไรขึ้นมาเนี่ย มันยิ่งแล้วใหญ่ และอาจารย์บอกไงจะรวยจะรวย ฉันปวดหัวอยู่ทุกวันเนี้ย แล้ว ฟังดูแล้วมันก็อาจจะเป็นเรื่องตลกนะแต่จริงแล้วคนที่มันเจอความทุกข์คนที่มันเจอเรื่อง หาทางออกชีวิตไม่เจอเป็นซึมเศร้าเนี่ยมันหนักมาก ฉะนั้นการทำนายของผมต้องละเอียดรอบคอบและคัดกรองให้ดี ดวงดีร่ำรวยแต่มีข้อแม้ เนี่ยข้อแม้ก็คืออันนี้แหละไปดูสิมันตรงไหม อ่ะตกภูมิพฤหัสเนี่ยอายุเท่าไหร่บ้างอายุ10 19 28เท่าไหร่กัน37 37 45 54เอ้ยไม่ใช่ดิไม่ใช่45ดิ46 46 55อันนี้คิดแบบสดๆนะ55 64 73 82ไม่ต้องนับแล้วมั้ง82ไม่ต้องลุ้นแล้วมั้งนะ เนี่ยก็เสาร์ก็จะเป็นกาลกินีแล้วถ้าเป็นมิถุน กันตุลธนู กุม ก็ต้องระมัดระวัง เอาไว้ประกอบนะจำไว้อายุเท่าไหร่ ไปประกอบ แล้วเดี๋ยวพอคลิปลงราศีของท่านลงไปดู มันจะได้เข้าใจไง เวลาดูมาดูช่องนี้มันต้องอยากให้ท่านได้เข้าใจและเก่งแล้ว ฟังแล้วแบบ เป็นเหตุเป็นผล ไม่ใช่แบบ หมื่นล้านหมื่นล้านหมื่นล้าน มึงไทยแต่มกรายันธันวาเนี่ย หมื่นล้าน ยังไม่มีสักล้านเลย เข้าใจไหม มันต้องมีเหตุผลดวงดาว ทั้งคนทั้งฟ้าทั้งดินมันต้องประสาน และการที่เอามาทำนายอย่างนี้ก็คือต้องให้มันรอบคอบ ให้มันรู้จุดดีจุดด้อยจุดอ่อนจุดเสียจุดอุปสรรคจุดโอกาสอะไรทั้งหลายเนี่ยมันต้องวิเคราะห์แบบ SWOT analysis เลย ถูกไหมดวงประจำปีนั้นเป็นคลิปที่เราต้องจริงจัง เพราะคนทำอะไรตัดสินใจหรืออะไรยังไงเนี่ย มันต้องเอาคำทำนายไปประกอบการตัดสินใจ โอเคไหม อ่ะไปทำการบ้านไปนับมาอายุของตัวเอง นะอายุของตัวเองตกอะไร แล้วถ้าเกิด มีเวลาก็ พิมพ์คอมเมนต์มาเนี่ยฉันอายุเท่านี้เกิดเดือนนี้พศนี้นับได้ ดาวนี้ถูกไหมคะภูมินี้ถูกไหมคะ คอมเมนต์ก็เข้ามาได้ นะครับ มีเวลาเดี๋ยวจะนั่งตรวจการบ้าน แล้วก็ไปตามดูที่คลิปราศีนะราศีใครราศีมัน เวลาผมทายผมจะได้บอกว่า คนราศี เมษเนี่ยโอ้โหดีมากเลยเรื่องการเงินนี่แบบรุ่งเรืองชัดเจนแต่ถ้าเกิดว่าดาวพฤหัสเป็นกาลกินีจรขึ้นมาท่านจะต้องระมัดระวังนี่ผมจะได้พูดอะไรแบบนี้ท่านจะได้เข้าใจอ๋อหมายถึงกู <laughs> หมายถึงฉัน หมายถึงฉัน โอ้ฉะนั้นแหม ใครมาร่วมลงทุนอะไรก็ต้องระมัดระวังโอกาสในชีวิตในการลงทุนนะดีแต่มันต้องรอบคอบ มันต้องเป็นลักษณะแบบนี้ มันทำนายให้มันเป็นชีวิตจริง ไม่ใช่บอกปีนี้มีพันล้านไทยก็พูดได้ เต็มอะเต็มไปหมดอะ YouTube ตอนเนี้ย ราศีนี้รับเงินล้านรับเงินล้านรับมาตั้งแต่มกรายันธันวามึงยังมาบอกรับเงินล้าน12 เดือนนี้รับ12 ล้านแล้ว นะ อ่ะมา เอากันแบบตรงๆตามหลักวิชาความเป็นจริงนะครับไปนับดูเนาะไปนับดูได้ภูมิไหนเดี๋ยวทำการบ้านไว้แล้วมาเจอกันในคลิป12ราศี ถ้าว่างเดี๋ยวจะไลฟ์สดให้ฟังนะครับโอเค ขอให้ทุกท่านมั่นใจชาวลัคนา ทั้ง12ราศีท่านที่เกิดวันพฤหัสนะ อ่ะ ขอให้กดแชร์กดไลค์กด Subscribe เป็นกำลังใจให้กันนะครับและเดี๋ยวเนี่ยเรามาดูกัน12ราศีราศีไหนมันดีจริงมันดีแล้วมันต้องระวังอะไรอย่างเงี้ยมันจะได้ชัดเจน นะครับท่านที่เกิดวันพฤหัสดูดวงด้วยตนเองครับประกอบคำทำนายดวงชะตาประจำปีของราศีต่างๆคลิปนี้ลาไปก่อนครับผมสวัสดีครับ